รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลครับเรามีนัดกันนะคุณผู้ชมทุกคืนวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งทางช่อง ยี่สิบแปด นะครับวันนี้มีทั้งเรื่องตัวแม่วอลเลย์บอลไปแข่งต่างประเทศแต่ว่าทั้งสนามตะโกนเชียร์ไทยแลนด์เพราะอะไรจะดราม่าแค่ไหนวันนี้มีคำตอบส่วนใครชอบเรื่องของความเร็วคุณผู้ชมครับ การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ โมโต จี พี หรือว่าจักรยานยนต์ทางเรียบที่มันที่แรงที่สุด เขาบิดกันเสี่ยงตายหมดครับแต่ว่ามีเด็กคนหนึ่ง ขโมยซีน อายุแค่สองขวบสองขวบเขาทำอะไรจนทำให้ทั้งโลกมอเตอร์สปอร์ตต้องพูดถึงเขาคนนี้ ช่วงที่สองมีเรื่องของฟุตบอลแน่นอนครับเชียร์กีฬาให้เป็น ต้องทำยังไง แต่ช่วงที่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมอันนี้คือช่วงสำคัญที่สุดนะฮะก็ต้องบอกว่า เรื่องของทีมฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้หรือว่าจิ้งจอกสยามซึ่งฤดูกาลที่เพิ่งจะผ่านไปในปีนี้เนี่ยนะฮะ ได้สถาปนาตัวเองเป็นทีมตัวพ่อของวงการฟุตบอล แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่มีเจ้าของ เป็นคนไทยนะครับก็คือเจ้าของธุรกิจ King Power ตระกูลศรีวัฒนประภา ล่าสุดคุณผู้ชมมีหลายคนอยากรู้จริงๆว่าเส้นทางสู่แชมป์ของเลสเตอร์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่าทั้งโลกตกใจอึ้งแล้วก็ ทึ่งที่สุดเป็นอย่างไร ล่าสุดคุณผู้ชมครับได้มีการออกหนังสือ Pocket Book นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราว ความมหัศจรรย์ ของฤดูกาลที่เพิ่งจะผ่านไปนี่คือ The Fairy Tale of Under Fox แปลเป็นไทยก็คือเทพนิยายจิ้งจอกสีน้ำเงินในคำบอกเล่าของคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาซึ่งก็เป็นรองประธานสโมสรนะครับในหนังสือเล่มนี้ โอ้โหคุณผู้ชมมันไม่ใช่หนังสือกีฬานะ มันเป็นเหมือนกับหนังสือชีวิตหนังสือให้กำลังใจหนังสือ จิตวิทยาหนังสือเล่มนี้นั้น ถ้าคุณผู้ชมอ่าน คุณผู้ชมจะรู้สึกว่า ไอ้ความเชื่อ สองสิ่ง มันหายไป ความเชื่อที่หนึ่ง ที่บอกว่า ฝันให้สูงทำให้เต็มที่ แล้วฝันจะเป็นจริง ต้องบอกว่าไม่จริงนะครับหากเราเต็มที่กับทุกวันหากเราใส่ใจกับรายละเอียดและเราทำทุกวันให้เต็มที่สิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่าฝัน ยิ่งกว่าฝัน ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และคำที่บอกว่า คนไทยหากตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใด ก็ไม่จริงครับ หากคนไทยตั้งใจ เอาจุดแข็งของไทย ไปบวกกับจุดแข็งฝรั่งฝรั่งเขาจริงจังเรื่องความเป็นมืออาชีพคนไทยมีน้ำใจแบบไทยๆหากมารวมกันคุณผู้ชมครับ คนไทยไม่ใช่ไม่แพ้ชาติไหนนะ ชนะได้ทั้งโลกแล้วก็ชนะให้เห็นแล้ว เอางี้แหละคุณผู้ชมครับก่อนที่คุณผู้ชมจะไปซื้อมาอ่านนะฮะซึ่งวางแผงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่มละสามร้อยยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวผมจะเอาประเด็นสำคัญสำคัญ บางประเด็น มา ยั่วน้ำลายยั่วต่อมปัญญา ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันครับว่าเล่มนี้มันเป็นมากกว่าฟุตบอลเล่มนี้มันเป็นมากกว่าธุรกิจแต่เล่มนี้ มันคือชีวิต
วันนี้ทั่วโลกคงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย ประกาศศักดาเป็นตัวพ่อแห่งวงการฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก English Premier League จากทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นมาได้เพียงแค่ สอง ปี กลายมาเป็นตัวพ่อแห่งวงการฟุตบอลที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คว้าถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก บางคนเปรียบเรื่องราวของจิ้งจอกสยามนี้ราวกับเทพนิยาย และวันนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด วันนี้เราจะได้รู้เรื่องลับๆ เรื่องที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน จากผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ จากพ็อกเก็ตบุ๊กของท่านรองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ภายใต้ชื่อ The Fairy Tale of Under Fox เทพนิยายจิ้งจอกสีน้ำเงิน ที่จะเล่าถึงการทำงานของทีมตัวพ่อแห่งเกาะอังกฤษ ทั้งเรื่องของการบริหารที่เลสเตอร์ซิตี้มักจะมีนโยบายไม่ทุ่มเงินมหาศาลซื้อซุปตาร์ แต่พวกเขาก็ยังสามารถก้าวสู่แชมป์ได้ เพราะเลือกที่จะลงทุนกับวิทยาศาสตร์การกีฬา เพราะด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่า ถ้าหากซื้อนักเตะแพงๆมา แต่กลับเล่นไม่ได้ เพราะเจ็บ สู้เอาเงินตรงนั้นมาพัฒนาความแข็งแกร่งของทีม เพื่อไม่ให้นักเตะของเราเจ็บดีกว่า และที่สำคัญ ฟุตบอลมันคือเกมของหัวใจ เมื่อคุณก้าวลงสนาม จะไม่มีคำว่าชื่อเสียงหรือเงินทอง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเตะที่โด่งดังที่สุดในโลก หรือนักเตะที่ได้เงินเดือนสูงที่สุดในโลก ในสนามแต่ละทีมต่างมีแค่ สิบเอ็ด คน มีขาเท่ากัน อะไรก็เกิดขึ้นได้ วิธีแบบไทยๆที่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์ สร้างความสามัคคีในทีม จากเด็กไทยคนหนึ่งที่มีความรักให้กับฟุตบอลแบบสุดหัวใจ จากเด็กไทยที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารทีมฟุตบอล ในลีกที่มีคนจับตามากที่สุดในโลก เขาต้องผ่านอะไรบ้าง จากการสร้างทีมเล็กๆ ที่หลับไหลมา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี จนกลายเป็นแชมป์ตัวพ่อที่ทั้งโลกต่างพากันยกย่อง The Fairy Tale of Under Fox คือการสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งโลกได้รู้ว่า ถ้าคนไทยเราตั้งใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไร แม้ทั้งโลกจะมองว่ามันคือความฝัน เราก็สามารถสร้างให้ฝันนั้นกลายเป็นจริงได้
และคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางด้านของ King Power นะครับ ให้หนังสือเรามาแจกนี่คุณผู้ชมให้ดูอีกครั้งนะฮะ เล่มนี้ Sport Mafia ตัวพ่อไม่แจกแบบนี้แจกคู่เลยครับ อีกเล่มหนึ่งซึ่งแฟนๆเลสเตอร์ขอกันมาเยอะนี่ครับคุณผู้ชมครับ นิตยสาร Power นะฮะเป็น Special Main Issue เป็นเขาเรียกว่าเล่มที่รวมความสำเร็จของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หน้าปกนี่มีแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับมีชินจิโอคาซากิ นี่เป็นกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนี่เป็นโกเดนมาร์กนะฮะเจมี่วาร์ดี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลริยาดมาเรส ก็เป็นปีกจากทีมชาติอัลจีเรียนะครับใครอยากได้นะครับ ขึ้นให้ดูครับคุณผู้ชมครับมาดูรายละเอียดนะครับได้ที่ Facebook ของเรานะครับ ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์รวมไปถึง Instagram นะครับแชมป์ช็อตเด็ดกฎกติกาเป็นอย่างไรและคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันและเดี๋ยวทีมงานของเรานะครับก็จะส่ง นี่ฮะ นี่คือหนึ่งรางวัลนะครับ สุดยอดจริงๆคุณผู้ชมครับอ่ะ ช่วงต่อไปคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของกีฬามีทั้งสิ่งดีกีฬามีทั้งสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรจะไปเลียนแบบนะครับ หลายคนบอกว่าบอลไทยปวดหัวจริงๆตีกันเยอะโอ้โหบอลเมืองนอกล่าสุดในล่อกันเละเลยนะครับอยากให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดกีฬาถ้าเกิดชาติจะเจริญไม่ควรทำแบบ ที่คุณจะเห็น ดูแล้วมันเหลือเกินนะฮะ แต่ไม่ดีครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้เกิดในบ้านเราอย่าไปสนใจเดี๋ยวช่วงหน้า Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกลับมามอบความบันเทิงกันต่อครับ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย